หัวแก้วหัวแหวนอัลบั้มที่ถือได้ว่าได้สร้างความผูกพันกันมาตลอด ยี่สิบ ปี ซึ่งรวบรวมบทเพลงที่มีคุณค่า ผ่านน้ำเสียงนักร้องที่อบอุ่นและคุ้นเคยคนนี้ก๊อตจักรพันธ์
โอมจะเป่าคาถามหาระรวยบ้านน้องอยู่ฝั่งขนอนบ้านพี่อยู่ฝั่งคณีโทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไมแม่แก้มขาวขาวรักเจ้าเขาแล้วหนุ่มทุ่งกระโจมทองอยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกฉัน
แต่ละเพลงเป็นเพลงที่ทรงคุณค่า แล้วก็มีความหมายอย่างยิ่ง แล้วก็เป็นเพลงที่เป็นอมตะ
ก๊อต จักรพันธ์ร้องเพลงดีเหลือเกินอาจจะดีกว่าเก่าด้วยซ้ำไป
ใช้ดนตรีที่ทันสมัยขึ้นทำให้มันมีวิญญาณขึ้นนะฮะแล้วก็แล้วก็สมบูรณ์มากขึ้นนะฮะ
เรียบเรียงเสียงประสานใหม่ฟังแล้วราบรื่นดี
กลิ่นอายทุกอย่างไม่ว่าดนตรีการร้องภาพประกอบอะไรทั้งหลายทั้งแต่ได้อารมณ์ได้ความขลังของเพลงกลับมา
ก๊อตจักรพันธ์แทนความผูกพัน ยี่สิบ ปี หัวแก้วหัวแหวนชุด เก้าทับหนึ่ง และ เก้าทับสอง วันนี้ในรูปแบบ ซี ดี และ ดี วี ดี มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ร้าน Imagine ร้าน ซี ดี ชั้นนำทั่วประเทศ และสั่งซื้อได้ที่ Imagine Direct โทร ศูนย์ สอง หก หก เก้า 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 ดาวน์โหลดก่อนใครได้ที่ ดอกจัน หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า